อยากผอมแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆที่จะมาแก้ปัญหาคนที่อยากผอมแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย คน 99.99% คิดว่าการออกกำลังกายหนักๆบนลู่วิ่งและการอดอาหารนั้นเป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้ตัวเองลดเร็วขึ้นและลดได้ดี ผมอยากบอกว่าเป็นวิธีการที่ผิดเอามากๆเลยนะครับ ถ้าคุณอยากผอมแต่ไม่มีเวลา คุณก็แค่ทำตรงข้ามกับคนที่ 9.99% ทำ คุณก็จะมีผลลัพธ์ที่ต่างกับพวกเขาแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะมี 3 เทคนิคดีๆมาฝากสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือมีเวลาน้อยในการออกกำลังกาย นึกสภาพนะครับ คน 100 กิโล เราต้องอดอาหารและวิ่งบนลู่วิ่งหนักๆ 1-2 ชั่วโมง แค่คิดก็ท้อแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝาก เทคนิคข้อที่ 1 คือ การ cardio การ cardio 10-20 นาทีในแต่ละวัน มันไม่หนักหนาสาหัสเกินไปใช่ไหมครับ แต่การ cardio ที่ดีนั้นคือการ cardio หนักสลับกับเบา หรือช้าสลับเร็ว สมมติวิ่งในแต่ละรอบ 1 นาทีใช้ความเร็วอีก 3 นาทีวิ่งช้าๆ วิ่งทั้งหมด 5 รอบ แสดงว่ารวมๆแล้วใน 5 รอบนั้นเราเหนื่อยหนักๆแค่ 5 นาที ที่เหลือเราวิ่งสบายๆโดยที่เราไม่เหนื่อย แค่คิดเราก็มีกำลังและก็มีความหวังแล้วใช่ไหมครับ ผลลัพธ์มันคือเหนื่อยน้อยลงแต่เห็นผลลัพธ์มากขึ้น เทคนิคข้อที่ 2 คือ การ weight training พอพูดถึง weight training พวกท่านอย่านึกถึงการยกดัมเบลหนักๆ หรือการยกลูกเหล็กหนักๆ เพราะเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย เพราะ body weight training ใช้ร่างกายตัวเองในการ weight training และต้องบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็จะมีกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อท้อง เอาแค่นี้พอ ท่าที่เห็นผลที่สุดในการบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือท่าสควอต ให้เราทำ 10-12 ครั้งในแต่ละเซต ทั้งหมดทำ 5 เซต แค่ 5 เซตพอในแต่ละวัน เพราะกล้ามเนื้อจะเป็นเตาเผาผลาญไขมันในร่างกาย ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเราก็สามารถเผาผลาญได้ดีครับ เทคนิคข้อที่ 3 คือ เอาข้อ 1 กับข้อ 2 มาทำเป็นประจำทุกวัน หรืออาจจะทำ 4 วันพัก 1 ครั้ง 5 วันพัก 1 ครั้ง ทำเป็นประจำทุกวันใช้เวลาน้อย เห็นไหมครับ 3 เทคนิคดีๆ ที่ผมมาแนะนำสามารถไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้ครับ ผมรับรองว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาน้อยแต่สามารถผอมได้และหุ่นดีได้ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะหาข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย